ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาทำการสรุปทุกอย่างนะผมหลังการอัปเดตที่ผ่านมานะครับผมหรือว่าการอัปเดตครั้งล่าสุดนั่นเองครับ จะมีอะไรเพิ่มมาใหม่กันบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแพ็คใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำนานนะครับ หรือว่าฟีเจอร์แพ็คใหม่นะครับ แล้วก็อีเวนต์ต่างๆนะผมรวมถึงการแจกฟรีทุกอย่างเลยนี่นะครับ ก็จะมาทำการสรุปให้ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนไปรับชมมันก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ขออนุญาตฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับเราล็อกอินโบนัสนะครับก็มีการแจกไอเทมอัพเลเวลนะครับผมแล้วก็อีก ร้อย eFootball Coin หรือว่า ร้อย ทองนั่นเองนะครับก็อย่าลืมล็อกอินกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของการแจกฟรีจากการล็อกอินนั่นเองครับและเมื่อเข้าเกมมานะครับก็มาดูในส่วนของแพ็กกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของแพ็กตำนานนะครับเป็นแพ็กของ Epic ของ เอฟ ซี Bayern Munich นั่นเองนะครับก็มีตำนาน สาม คนด้วยกันนั่นเองนะครับผมมีโอลิเวอร์คาร์นตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับผมบิเซนเต้ลิซาลาซูแบ็กซ้ายนะครับแล้วก็มีตำนานใหม่ของบาเยิร์นมิวนิกนะครับตำแหน่งของปีกขวานั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของฟีเจอร์นะครับก็หลายๆคนคาดการณ์ว่าจะเป็นในส่วนของ พี โอ ดับเบิลยู ของลีกนะทุกคนก็น่าจะเป็นตีซอนหรือซอนฮึงมินนะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้นะครับ Konami สับขาหลอกอีกแล้วนะทุกคนเป็นแพ็คของ European Club Championship ซะงั้นครับทุกคนหรือว่าแพ็คของแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับก็มีมาประมาณนี้เลยนะทุกคนเป็นสิบเอ็ดคนสิบเอ็ดฟีเจอร์นะครับนำทัพโดยเจาคันเซโลนะครับเฟเดริโกบาเวเดนะครับผมแล้วก็ลูคัสเฮอร์นันเดสอะไรประมาณนี้นะครับตองกีเอ็นดอมบิเล่อะไรประมาณนี้นะทุกคนสำหรับในส่วนของฟีเจอร์สัปดาห์นี้นั่นเองนะครับก็คือเป็นแพ็คของ พี โอ ที ดับเบิลยู ของ UEFA Champions League นั่นเองนะครับก็อยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าแพ็คนี้นะครับมีการเล่นอีเวนต์เปิดฟรีด้วยหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะมาทำการอธิบายให้แล้วกันนะครับโอเคคนแล้วก็ในส่วนของ Club Selection นะครับผมสัปดาห์นี้ก็ยังเป็นแพ็คเดิมอยู่นะครับเพราะว่าแพ็คนี้นะครับผมแสดงว่าแพ็คของยูเวนตุสนั่นเองนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในวันจันทร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะมาทำการอัปเดตให้แล้วกันนะครับว่าเป็นฟีเจอร์ของแพ็คไหนนั่นเองนะครับทุกคนก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของแพ็คทั้งหมดที่มีอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของอีเวนต์นะครับก็มีในส่วนของ Extra Level Up Campaign นะครับทุกคนหรือว่า อี เอ็กซ์ พี คูณสามนะทุกคนประมาณนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของ Extra Level Up Campaign นั่นเองนะครับก็มีการแจกรางวัลคูณสามหรือแจกรางวัลเพิ่มเติมมาเยอะแยะมากมายตามนี้เลยนี่นะครับแล้วก็ยังมีอีเวนต์ของ Liga บี บี วี เอ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับทุกคนก็คือเป็นการแจก จี พี หรือไอเทม Up Level ต่างๆนี่นะครับก็อย่าลืมแวะไปเล่นกันด้วยกันนะครับสำหรับในส่วนของ Challenge Event นั่นเองนะครับและอีเวนต์ต่อมาเป็น Worldwide Club นะผมอันนี้ก็คือแจกฟรี ห้าสิบ ทองหรือว่า ห้าสิบ eFootball Coin นี่นะครับก็อย่าลืมไปเล่นกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับและในส่วนของอีเวนต์ต่อมานะครับก็คืออีเวนต์ของ European Club Championship นั่นเองนะครับตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับว่ามีการเปิดแพ็คฟีเจอร์ฟรีหนึ่งครั้งนะครับผมนั่นก็คือการเล่นอีเวนต์นี้นั่นเองนะครับ เล่นครบนะผมรับไปทันทีครับผมสำหรับไอเทม change เดียวการเปิดแพ็คฟรีหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับก็คือแพ็คนี้เลยนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของอีเวนต์ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็แพ็คใหม่ทั้งหมดนั่นเองนะครับก็เล่นฟรีแล้วเปิดแพ็คฟรีแล้วก็เปิดได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดฟรีได้คนนั้นแล้วกันนะทุกคนโอเคประมาณนี้เลยนะครับ หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมาทำการอัปเดตฟีเจอร์แพ็คใหม่ให้แล้วกันนะทุกคนแล้วก็ หากใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาทำการ ตอบคอมเมนต์ให้แล้วกันนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ